เวลาที่ผ่านมาทั้งหมด กลไกพวกนี้ก็ใช้ผู้หญิงทั้งนั้น หรือผู้ชายแล้วแต่รสนิยมทางเพศของคุณ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงโดนอันนี้เพราะฉะนั้นภาวะผมจึงไม่แปลกใจ แล้วคุณดูสิว่าเอริกจีจอนออกมาพูดว่าอะไร เกี่ยวกับวิกิลีก ที่กรณีเคเบิลที่ไปจากประเทศไทย state สำหรับผมมันเหมือนกันทั้งนั้น มันก็ทำหน้าที่แบบนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและตอนนี้คือช่วงเวลาของกระแสของความ conservative กระแสของความ panic เกี่ยวกับ อะไรหลายๆอย่างนะครับ globalization ชาตินิยม ที่อินเดียนะครับถ้าคุณสร้างหนังที่ทำให้นักการเมืองเนี่ยดูว่าเป็นคนอัปมงคลเนี่ยนะครับคุณถูกแบนนะครับ คุณสร้างหนังที่ทำให้คนอินเดียนั้นแต่งงานข้ามวัฒนธรรมเช่นฮินดูไปแต่งกับอิสลามนะครับคุณถูกแบนนะครับ คุณถูกเซ็นเซอร์นะครับ มันไม่สำหรับผมมันเพราะฉะนั้น ตอนที่คนโทรมาติดต่อผมเนี่ยผมก็นั่งคิดอยู่ว่ากูจะพูดดีพูดดีไม่รู้พูดไปพูดมากูกลายเป็นคนเข้าข้างรัฐไปคือสำหรับผมนะครับผมคิดว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก อย่าเอาตัวเราเองเป็นตัวเกณฑ์ นะครับมองข้ามวัฒนธรรมอื่นๆด้วย อินเดียเนี่ยนะครับเวลา BJP มันขึ้นแล้วเวลา Hindu nationalist มันขึ้นเนี่ยนะครับ บอกเลยเฮ้ยมึงสร้างหนังแบบนี้นี่ทำให้ศีลธรรมมันดีงามของเด็กวัยรุ่นทุกอย่างมันเสียหมดเดี๋ยวเด็กเลียนแบบก็แบบที่ครับคุณเจอ เฮ้ยประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยจะสนใจหนังอินเดียเท่าไหร่ นี่ไม่ได้พูดให้ไทยย่อท้อนะครับแต่อยากให้มีสติ
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ได้ย่อท้อค่ะ เหมือนส่งเสริมค่ะ หนูรู้สึกส่งเสริมหนูนะคะไม่รู้สึกว่าทำให้บั่นทอนจิตใจหนูนะคะ
ค่ะ อาจารย์สาวิตรีคะคือสงสัยค่ะ
ไกลไปปะ
ถ้าสมมติว่าจะปาไปขโมยไฟล์จากเครื่องคุณก๊อฟ และจะปาไลฟ์แจกคนอื่นจะปาจะโดน2 ล้านเอ้ย200,000 ถึง 1 ล้านไหมคะ
จับก็พอ
เออไม่จริงจริงจริงไอกรณีที่บอกว่านำไปฉายเนี่ยเขาไม่ได้หมายเฉพาะผู้สร้างนะคะ คือถ้าเกิดเอาไปแสดงอวดกับหมายถึงว่าเอาหนังที่ถูกแบนเนี่ยเอาไป เปิดเผยกับคนอื่นนี่โดนหมด อันนี้กฎหมายเขาบอกอย่างนั้น
แต่ว่าจริงๆเรามีคลิปที่ห้ามเปิดเผยแต่แพร่กระจายทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ อันเนี้ย
เราก็ไม่โดนใช่ไหมคะ
ทำไม ไม่นี่ถามเนี่ยก็เลยจะตอบโดยบอกว่ากฎหมายเนี่ยมันโดน แต่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง กฎหมายบางตัวจะบอกเฮ้ยไม่โดนไม่โดน แต่ผู้บังคับใช้กฎหมายบอกมึงจะต้องโดนมันก็มีนี่ประเทศมันเป็นแบบนี้
โดน
state มันเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไว้ใจอะไรไม่ได้เลยคือพูดง่ายๆไว้ใจอะไรไม่ได้กฎหมายว่าอย่างนี้แต่คนใช้อยากจะใช้อีกแบบหนึ่งนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดถามข้อกฎหมายก็ต้องบอกว่าตามข้อกฎหมายมันโดน
แปลว่าถ้าอยากจะดูอยากจะไลฟ์แจกก็ต้องเสี่ยงกันเองแต่ถ้ามีคนกล้าเสี่ยงคุณก๊อฟจะรู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ
จริงๆแล้วคนกล้าเสี่ยงมีเยอะนะแต่พยายามเตือนว่าอย่าทำ เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้เพ่งเล็งคนเผยเขาเพ่งเล็งเรา ว่าตั้งใจเผยแพร่จริงๆจริงๆที่เราโดนอยู่เนี่ยก็คือเขาก็เพ่งเล็งแล้วที่กองพิจารณาเขาพยายาม ดู ข้อมูลข่าวสารตลอดเวลาแล้วพยายามออกว่ามันมีขายที่ไหนแล้วเขาไม่ได้ไปเพ่งเล็งเขาไปเพ่งเล็งเราว่าตอนนี้เราต่อต้านอำนาจรัฐและเราเป็นคนตั้งใจเผยแพร่ งั้นพี่ยังไม่อยากมีผัวในคุกพี่พยายามบอกทุกคนเสมอว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าทำอย่างคือคนมีแผ่นเยอะค่ะไม่ใช่ไม่มีเขาขอดูแล้วก็ให้แต่ก็พยายามขอว่าอย่าทำเลยเพราะว่าจริงอยู่มันก็ดูแบบท้าทายอำนาจเขาแต่เขาบางทีเขาหาอะไรไม่ได้เขาก็จับเราอยู่ดีอ่ะ คือเอาจะไม่โดนจับอาจจะไม่มีหลักฐานแต่เขาจะเพ่งเล็งมาทันทีว่าคุณตั้งใจเผยแพร่จะด้วยวิธีใดก็ตาม ก็ยังก็คะ
ชิบหาย เดี๋ยวผมต้องพูดกับเขาวันที่24เนี่ยแล้วมีคนจะเอาหนังของคุณก๊อฟมาให้ผมดูมาให้ผมกลัวติดคุกชิบหาย
ดูได้ค่ะดูในบ้าน
เดี๋ยวขออนุญาตพูดนิดเดียว
ผมขอตัวไปห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวเป็นพิธีกรได้นะคะ คือว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่มันตลกตลกของเรื่องเนี่ยมีกฎหมายอยู่แต่การบังคับใช้กฎหมายมันไม่ได้เรื่องหรือว่ามันตลกตลกเนี่ยก็คือว่าอย่างไอ้มาตรา 287 ที่คุณก๊อฟโดนเนี่ยที่เขาบอกว่าเอ้ยมีฉากนิดนึงเนี่ยมันเป็นลามกแล้วผิดกฎหมายเนี่ยไอ้287เนี่ยมันเขียนชัดเจนนะคะว่าผู้ใดเนี่ยทำผลิตมีไว้แสดงอวด ไอ้เจ้าสิ่งลามกที่ว่าเนี่ยซึ่งมันก็ใคร ลามกคืออะไรมันก็ต้องแล้วแต่ศาลแต่ละคนอีกบางคนโอ้ยโคตร conservative เลยเห็นตูดนิดเดียวก็บอกว่านี่คือลามกแต่บางคนบอกโอ้เห็นทุกอย่างเลยฉันก็เห็นว่ามันเป็นศิลปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องอัตวิสัยคราวนี้เนี่ยไอ้กฎหมายมาตราเนี่ยไอ้287เนี่ยมันก็เขียนไว้ชัดเจนว่า ใครทำแสดงอวดเนี่ยผิดนะคะผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยที่มันมี คาราโอเกะโป๊เปลือยก็ดี หนังสือโป๊นั่นผิดตามกฎหมายผิดกฎหมายหมดเลยนะคะ แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยมันออกกฎหมายแบบนี้ได้ไงที่สุดแล้วมันใช้บังคับไม่ได้หรอก ภาครัฐมันก็เห็นกูก็เห็นมันเกลื่อนเยอะแยะไปหมดนะคะอันนั้นประเด็นหนึ่งอันนี้เนี่ยพอไปถามเขาว่าทำไมคุณถึงออกกฎหมายแบบนี้นี่คือไปดูเรื่องเจตนารมณ์ข้างหลังด้วยนะคะเขาก็บอกว่าทางภาครัฐเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเราให้เสรีภาพคุณแล้วนะ เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า เพราะว่าเนี่ยคุณยังมีเสรีภาพใน ที่จะครอบครองไว้ดูเอง เราใช้หลักการ adult and alone คือนึกภาพออกไหมคะถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วมีมันครอบครองไว้ดูเองเนี่ยไม่ไปเปิดเผยเผยแพร่เนี่ยคุณดูได้ ท่านว่าจริงไหมเขาบอกว่าเนี่ยเขาให้เสรีภาพท่านแล้ว เนี่ยสอนนักศึกษาแบบนี้นะคะแล้วก็เลยตั้งคำถามกับนักศึกษาว่านักศึกษาว่ามันเป็นเรื่องจริงมาเขาให้เสรีภาพคุณแล้ว ก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วมันไม่จริงมันโกหกทั้งเพมันให้เสรีภาพครึ่งๆกลางๆถ้ามันบอกว่าขายเผยแพร่แล้วผิดคำถามก็คือว่าแม้เราจะอเดาก็ตามเราจะไปหาสิ่งลามกที่ไหนมาอโลน ถูกไหมคะเขาบอกว่าเราดูครอบครองดูได้แต่ในขณะที่ไม่ให้ขาย
เดี๋ยวผมอธิบาย concept นี้ให้อาจารย์ฟัง
เราก็ต้องไป <laughs> เอา เราจะไปเอาที่ไหนมาดูในเมื่อเขาไม่ให้ขาย
ดาวน์โหลดนะฮะก็ดาวน์โหลดนะครับ
เว้น ก็นี่ไงคะ
ก็ดาวน์โหลด
ไอคนที่เอาขึ้นมาอัปโหลดมาให้เนี่ยก็จะต้องโดนไงตามกฎหมายไง
ถ้ามันเป็นต่างประเทศนะฮะที่ไม่ใช่กฎหมายของเราอะ
ถ้าเป็นของต่างประเทศเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องมันก็จะไปเกี่ยวพันกับพรบการกระทำความผิดอินเทอร์เน็ตไร้พรมแดนอะไรอีกโอ้ยเยอะแยะมากมาย
เพราะอินเทอร์เน็ตมันทั่วโลกอะ เพราะว่าผมก็ดาวน์โหลดจากเมืองนอกประจำ
ถ้าอย่างนี้ก็เป็นก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งใช่ค่ะแต่ถ้าดูตามกฎหมายไทยเนี่ยเผยแพร่ผิดนะคะสาธารณะเนี่ยยิ่งทำเป็นการค้าเนี่ยยิ่งผิดใหญ่เลยแต่เขาบอกว่าเรามีเสรีภาพในการที่จะมีไว้ดูก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาดูเหมือนกัน
คนละ
ครับแล้วถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งหนังพี่ก๊อฟไปอยู่ในเว็บรัสเซียครับแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์โหลดมาดูได้อย่างนี้ก็คือ คนที่ปล่อยในอยู่ที่รัสเซียอย่างนี้จะมีความผิดหรือเปล่าครับ
คืนนี้จริงๆเรื่องนี้มันโอ้โหถ้าเกิดจะเอากันจริงมันต้องพูดกันยาวมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องกฎหมายสองประเทศเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกัน อย่าง ขออนุญาตยกเยอรมันอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> อย่างเยอรมันเนี่ยบอกว่า หนังหรือว่าภาพโป๊ทั่วๆไปเนี่ยคือที่ไม่ใช่ภาพลามกเด็กและเยาวชนเนี่ยเผยแพร่ได้แต่แน่นอนต้องห้ามให้เด็กอายุไม่เกิน14 ปีเข้าถึงแต่ถ้ามาเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีความผิดอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่ากฎหมายบางประเทศมันอาจจะบอกว่าไอ้อย่างนี้เผยแพร่กันไม่เป็นความผิดแต่ของกฎหมายไทยเรามันผิด ประเด็นก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยถ้ามันเกิดคดีขึ้นมาคนโพสต์เนี่ยอยู่ประเทศไทย คนเปิดดูอยู่ต่างประเทศซึ่งประเทศนั้นบอกว่าไม่ผิดถามว่าขึ้นศาลแล้วเขาจะใช้กฎหมายอะไร นี่มันจะเป็นปัญหาที่ต้องมาคิดกันว่าถ้าเกิดว่าขึ้นศาลนั้นศาลนั้นก็ต้องใช้กฎหมายของเขาเรื่องอะไรเขาจะไปเอากฎหมายอีกประเทศหนึ่งมาใช้ มันก็จะมีประเด็นเรื่องอำนาจในการฟ้องเรื่องการส่งผู้ร้ายข้ามแดน108,900ซึ่งถามว่าทุกวันนี้มันยุติหรือยังในเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ยุติหรอกค่ะเว้นแต่มันจะมีกฎหมายที่อย่างเช่น พวกยุโรปเขาก็พยายามทำอยู่คือมีอนุสัญญาว่าด้วยอาชญากรรมไซเบอร์อะไรที่มัน น่าจะทำให้กฎหมายทุกๆประเทศเนี่ยมันสอดคล้องต้องกันแต่บ้านเรายังไม่มี